ไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับจากคลิปก่อนนะครับ มีท่านหนึ่งนะฮะอยากให้ ทำ เครื่องวัดหลอด แอล อี ดี เนี่ยหลอดแบ็คไลท์เนี่ยให้มันอ่านแรงดันตกคร่อมได้ด้วยนะครับผม ผมก็เลยเอาตัวเดิมนะฮะมาอัปเกรดใหม่ วันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับผม จัดให้ฮะ อุปกรณ์มีอะไรไปดูกันเลยครับ อ่าครับผมอุปกรณ์นะฮะผมมี เจ้าโวลต์มิเตอร์ตัวเดียวนะครับสั่งมานะฮะ ประมาณแปดสิบบาทนะครับ เป็นโวลต์มิเตอร์แบบ ดี ซี นะฮะ ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับผม ก็ใช้วงจรเก่านะฮะกับหม้อแปลงตัวเดิมนะครับผมรื้อออกมาจากกล่องเดิมนะครับซึ่งผมมีกล่องใหม่นะ เพราะว่าเราจะต้องใส่วงจรเพิ่มเติมอีกนะครับผม อันนี้ผมได้เจาะใส่ขั้ววัดเรียบร้อยแล้วฮะ และตอนนี้ ผิดพลาดนะครับผมใส่น็อตตัวเมียไม่ได้นะฮะเนื่องจากติดขามันนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมค่อยอัดกาวไปนะครับช่องตรงนี้นะครับผมจะใส่โวลต์มิเตอร์นะครับผม ตอนนี้เป็น ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับคุณผู้ชม ผมเจาะรูนะครับจะใส่อยู่ประมาณนี้นะฮะ เวลาเราวัดเนี่ยเราก็จะดูด้วยว่า หลอดไฟแต่ละหลอดมันกินไฟเท่าไหร่นะครับผม อ่าฮะทีนี้มันเกิดปัญหานิดหนึ่งครับว่าหม้อแปลงขนาดใหญ่เกินไปครับ ไม่พอดีกับกล่องนะฮะมันทำให้กล่องปิดไม่สนิทนะผมจะต้องเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อให้หม้อแปลงดันออกมานะฮะ มันก็เป็นการระบายความร้อนด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับวงจรนะครับคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมสามารถเลื่อนไปดูคลิปไว้นะฮะคลิปที่ผมลงไว้นะครับเดี๋ยวใต้ ใต้คลิปนี้นะผมจะแชร์ลิงก์เอาไว้นะครับคุณผู้ชม วิธีทำวงจรเนี่ยผมจะ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดในวงจรที่เคยทำไปแล้วนะครับผมคุณสามารถไปดูคลิปผมได้ที่ลงไว้นะครับผม ส่วนนี้ผมจะพูดถึงการอัปเกรดนะครับ ที่เราเอา โวลต์มิเตอร์มาใส่นะครับอัปเกรดให้มันอ่านแรงดันตกคร่อมได้ด้วยนะครับผม อ่ะนี่เจาะรูใส่หม้อแปลงเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็ทำการประกอบนะฮะ อันนี้คือวงจรตัวเดิมนะครับผมจะต้องถอด วี อาร์ ตัวนี้นะครับเพื่อมาใส่ในรูที่ผมเจาะไว้นะครับผม วี อาร์ ตัวนี้คุณผู้ชมนะฮะมันจะมี สวิตช์อยู่ภายในนะฮะเป็น วี อาร์ ที่มีสวิตช์อยู่ภายในด้วยนะครับค่า สองร้อยห้าสิบ เค นะครับผมสองขาหลังนี่คือสวิตช์นะครับ ซึ่งเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะ on สวิตช์ power ไฟเลี้ยงวงจรไปด้วยนะครับ อ่ะใส่ไม่ได้คุณผู้ชม แล้วก็ดันจอออกก่อนนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมฮะและในวงจรเดิมนะครับอะไรตัวไหนที่สูงๆนะครับผมจะจัดการนะเอามันนอนให้หมดนะคุณผู้ชม เอามันนอนแล้วก็แบบพลีใหม่นะฮะให้มันต่ำลงเพื่อมันไม่ได้ไปต้องไปดันฝานะฮะ มันจะได้ปิดสนิทนะคุณผู้ชมเพราะว่ากล่องค่อนข้างที่จะพอดีนะ ตอนนี้ก็ต่อสาย ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเข้าที่ ขาสวิตช์ของตัว วี อาร์ นะฮะ จากนั้นเอาแผ่นกันช็อตนะฮะผมก็เป็นเป็นแผ่นพลาสติกทั่วไปคุณผู้ชมนะฮะติดกระดาษกาวสองหน้านะครับแปะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะตั้งวงจรนะครับ บัดกรีทุกอย่างให้เข้าเหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่บอกนะครับวงจร ทำยังไงนะครับท่านสามารถที่จะไปดู คลิปผมอันเก่านะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ผมจะไม่พูดถึง รายละเอียดในวงจรนี้มากมายนะฮะ ก็ต่อขาอะไรให้หมดคุณผู้ชมให้มันอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่า วงจรที่เราเอามาอัปเกรดใหม่เนี่ย มันจะไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับแค่เอามาเสริมนะครับ โวลต์มิเตอร์ที่ซื้อมานะครับ เป็นขนาดไฟเลี้ยงนะไฟเลี้ยงตัวโวลต์มิเตอร์เองนะต้องสิบสองโวลต์นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีแหล่งจ่ายสิบสองโวลต์ ที่นิ่งนะครับให้ เลี้ยงมันอยู่ตลอดนะครับผม เป้าหมายของผมในคลิปนี้ก็คือ ทำตัวจ่ายไฟสิบสองโวลต์นะครับให้ตัวโวลต์มิเตอร์นะครับผมและให้โวลต์มิเตอร์เนี่ย วัดแรงดันตกคร่อมจากการ ที่เราทดสอบหลอด แอล อี ดี หรือว่าไฟแบ็คไลท์ของทีวีนะฮะ ว่าแต่ละแถวแต่ละดวงมันกินไฟเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น อาร์ ยี่สิบ เค นะครับซึ่งต่อกับ แอล อี ดี เพื่อโชว์สถานะว่าตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะฮะ อ่าคุณผู้ชมครับต่อเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือการต่อโวลต์มิเตอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ สร้างวงจรนะฮะลดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม เราจะต้องมีคาปานะฮะ คาปา สี่ร้อย โวลต์ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ อาร์ หนึ่ง Max นะครับ มาต่อเข้ามาไว้อย่างวงจรที่ผมขึ้นให้มุมจอนะฮะ จะต่ออย่างนี้ครับผม ซึ่งไฟเลี้ยงเนี่ยจะไปเลี้ยง หน้าจอของ โวลต์มิเตอร์โดยเฉพาะเลยนะฮะ ผมใช้ไดโอดบิดแบบเป็นชิปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งพื้นที่ผมมันก็จำกัดนะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะเอาไดโอดมาทำไดโอดบิดเองก็ได้นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่ของผมนี่คือ เน้นขนาดที่เล็กนะฮะ เพราะว่ามันจะเก็บได้ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับผม จากนั้นนะครับไฟที่เรานำไปใช้นะคือไฟ สิบสอง โวลต์นะ เราจะคร่อมด้วย capacitor ห้าสิบ โวลต์นะฮะ สี่สิบเจ็ด ไมโครนะครับผม สองขั้วนั้นนะครับคือ ไฟเข้านะครับผม แล้วก็ capacitor คือไฟออกนะฮะ เราจะทำการคร่อมอีกทีด้วยซีเนอร์ไดโอด สิบสอง โวลต์นะครับ นั่นจะทำให้ไฟนิ่งนะครับ นิ่งอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับผมไม่เกินนะครับ จากนั้นนะครับผมจะจ้ำสายไฟเข้าทั้งสองเส้นนะครับเอามาเพื่อเลี้ยงวงจรตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไปป้อนให้ ตัวนี้ที่ผมทำนะครับผมแล้วก็เอาไฟ สิบสอง โวลต์ไปใช้เลี้ยงโวลต์มิเตอร์นะครับ และมันจะเหลือ สายที่โวลต์มิเตอร์หนึ่งเส้นนั่นก็คือสีขาวครับคุณผู้ชมสายเส้นสีขาวเนี่ยเราจะเอามาต่อกับ ขั้วบวกในขั้วที่เราเอาไปเช็คกับหลอดไฟนะคุณผู้ชมขั้วบวกขาออกนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราจะมาเปิดทดลองนะครับ อ่าโอเคคุณผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมดูผ่านกล้องนะครับมันอาจจะเหมือนกับว่าไฟกระพริบนะครับแต่ที่จริงนะครับมามันไม่ได้กระพริบนะครับผม อาจจะเป็นความช้าหรือรีเลย์ของกล้องเองนะครับ ตอนนี้ผมจะนำหลอด แอล อี ดี มาทดลองนะครับนี่เป็น ไฟแบ็คไลท์แถวนะครับของ ที วี แอล ซี ดี นะครับ ผมจะทำการวัดทั้งแถวเลยคุณผู้ชม แล้วก็ดูซิว่ามันจะกินไฟกี่โวลต์นะฮะ อ่าเก้าสิบโวลต์เนี่ยประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสองโวลต์นะครับผม นี่สามารถอ่านแรงดันได้นะครับเราสามารถเพิ่มลดได้ด้วยนะครับ ระดับของไฟนะครับเพื่อเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแถวยาวเกินไปเนี่ยไฟอาจจะติดหรี่เนี่ยเราก็จะทำการเพิ่มไฟไปได้นะครับ แล้วก็อ่านค่าได้ว่ากินไฟประมาณเท่าไหร่นะครับผมมันอาจจะไม่เที่ยงตรงเท่าไหร่แต่มันสามารถที่จะประมาณคำนวณได้ว่ากินไฟแต่ละแถวประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผม วันนี้ช่อง BG electronic modern นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ